อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ พิมพ์ตะกร้อ หนึ่งในสุดยอดพระปิดตาตลอดกาลของหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์ มีการจัดสร้างทั้งเนื้อกะลาและเนื้อผงคลุกรัก พระเครื่องของท่านมีมากมายหลายพิมพ์ ทุกรุ่นล้วนได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก พระปิดตาหลวงปู่ทองวัดราชโยธาเนื้อผง หลวงพ่อทองวัดราชโยธา อดีตพระเกจิชื่อดังที่มีชื่อเสียงเมื่อปี 2470 กว่าๆ จนถึงยุคสงครามอินโดจีน ท่านเป็นสหมิตรกับพระเกจิร่วมสมัยหลายองค์อาทิเช่น หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก และยังเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว พระปิดตาพิมพ์นักกล้าม หลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลา จังหวัดชลบุรี หนึ่งในพระปิดตายอดนิยมแห่งจังหวัดชลบุรี จัดสร้างโดยหลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลา พระปิดตาของท่านมีชื่อเสียงโด่งดังจนเป็นที่รู้จักและนิยมในนักสะสมบูชาพระเครื่องเป็นอย่างยิ่ง พระปิดตามหาลาภ หลวงพ่อเจ๊ก วัดเขาแดงตะวันตก จังหวัดพัทลุง อีกหนึ่งพระปิดตาสายเขาอ้อ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณที่มีประสบการณ์มากมายตั้งแต่เมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง พระปิดตาพระครูนนท์วัดนันทาราม พระปิดตาองค์นี้เป็นพระปิดตาสายใต้อีกหนึ่งสำนักที่มีประสบการณ์มาอย่างช้านานในยุคสงครามอินโดจีน ท่านได้ทำการจัดสร้างและแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหาเอาไว้คุ้มครองตน พระปิดตาอาจารย์ปานวัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง พิมพ์เบ้าประกบมหาอุด อีกหนึ่งพระปิดตาหล่อโบราณสายเขาอ้อที่ได้รับความนิยมสูงณเวลาปัจจุบัน เป็นพระปิดตาที่มีประสบการณ์มากมายอีกหนึ่งรุ่นของสายใต้ พระปิดตามหาลาภหลังยันนอน หลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระ จังหวัดพัทลุง ปี 2485 หลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสระ เป็นพระเกจิอาจารย์เรืองวิชาอาคมที่มีชื่อเสียงโด่งดังแห่งเมืองปักใต้ ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวพัทลุงมาอย่างช้านาน พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเล จังหวัดเพชรบุรี พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเล มีการจัดสร้างออกมาหลายยุคหลายสมัย พระปิดตาที่แท้ทันยุคหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลปลุกเสกนั้น ล้วนได้รับความนิยมสูงและเป็นที่ต้องการของนักสะสมบูชาพระเครื่อง พระปิดตาหลวงพ่อแก่นวัดทุ่งหล่อ จังหวัดนครศรีธรรมราช พระปิดตาของหลวงพ่อแก่น ท่านได้ทำการจัดสร้างพระเครื่องตามตำราดั้งเดิม คือลงอักขระเลขยันต์ในโลหะมงคลตามสูตร และทำการหล่อพระขึ้นทีละองค์ ด้วยเงินยวงและเนื้อสำริด พระปิดตามหาอุด อาจารย์ทองเท่า วัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง หนึ่งในสุดยอดพระปิดตาสายใต้ตลอดกาล ที่ทำการจัดสร้างและปลุกเสกโดยปรมาจารย์สายเขาอ้อ คืออาจารย์ทองเท่า พระปิดตาของท่านนั้นมีการจัดสร้างไว้มากมายหลายพิมพ์ ล้วนได้รับความนิยมและราคาเช่าหาค่อนข้างสูงในเวลาปัจจุบัน